ถึงเวลาที่จะต้องหยุดปัญหาริ้วรอย คือนัทเนี่ยนะคะมีปัญหาริ้วรอยค่ะ เวลาที่จะต้องแสดงสีหน้าอารมณ์เนี่ยนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าตรงหน้าผากหรือว่าหว่างคิ้วเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นรอยลึกค่ะ อันนี้ก็เป็นปัญหามากๆเลย นัทเลยเลือกให้โปรแกรมโบท็อกซ์ดูแลริ้วรอยที่ลึก และก็ให้กลับมาเติมเต็มเรียบเนียน ไม่ว่าจะต้องแสดงสีหน้าแบบไหนก็ไม่ห่วง แล้วนอกจากจุดที่นัทมีปัญหายังสามารถจัดการจุดอื่นๆได้อีก เช่นพวกรอบดวงตาก็ไม่ใช่เรื่องยาก แต่เพื่อนๆรู้ไหมคะว่ามันเกิดขึ้นบนหน้าเราได้ยังไง เจ้าริ้วรอยเนี่ยมันเกิดจากกล้ามเนื้อเราที่ใช้บ่อยไปค่ะ จนน้องๆเนี่ยเกิดการหดเกร็งแล้วก็กลายเป็นริ้วรอยนั่นเอง แต่ว่าโปรแกรมโบท็อกซ์ที่นัทเลือกเนี่ยนะคะ จะไปคลายกล้ามเนื้อบริเวณที่หดตัว ส่งผลให้ริ้วรอยเนี่ยลดเลือนลงไปนั่นเองค่ะสำหรับใครที่บอกลาริ้วรอยได้แล้วเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ส่วนใครที่มีปัญหาแบบเดียวกันกับนัทเนี่ยก็หวังว่านัทเนี่ยจะช่วยเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะ